โยมนั่งสมาธิ เพราะสมาธิความ ตั้งใจมั่น ก็มาจากที่ว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาแปลว่าชอบทิฏฐินี้แปลว่าความเห็น นะ ความเห็นชอบ เมื่อความเห็นเนี่ยมันมีความชอบ การดำริ สัมมาสังกัปโป ดำริชอบ ดำริในการไม่เบียดเบียนไม่มุ่งร้าย และไม่ดำริไปใน อารมณ์ที่เป็นความยินดี เรียกว่าดำริชอบ เมื่อมีการดำริที่ชอบเกิดจากสัมมาทิฏฐิแล้ว นะสัมมาวาจาก็ชอบด้วย วาจาก็พูดไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ จะเป็นสัมมาวาจา สัมมากัมมันโต การ ทำการงานที่ชอบไม่เบียดเบียนคนอื่น สัมมาชีโวการเลี้ยงชีวิต ก็ถูกต้องตามทำนองของธรรม ก็จะชอบไปหมดแหละ นะชอบไปหมด สัมมาวายาโมความภาคเพียรก็ชอบ สัมมา สติความระลึกชอบ ระลึกเรื่องอะไรระลึกอยู่ในกาย เวทนาจิตธรรมนี่ถือว่าระลึกชอบ นะในเรื่องของธรรมะ ถ้าระลึกไป ในเรื่องอื่นนั้น อันนั้นยังไม่ใช่ระลึกชอบ ระลึกชอบใน มัชฌิมาปฏิปทาหรือว่า ทางที่จะออกจากความทุกข์ หรือทางที่จะแก้ปัญหา นะแก้ปัญหา ปัญหาทุกปัญหาก็คือมีทางออก นะการแก้ปัญหา ในโลกก็ดี ก็คือรวมลงเรื่องของอวิชชาทั้งนั้นเลย อวิชชาก็คือความหลง มันเป็นปัญหาใหญ่ในใจของคนเราทุกๆคนเนี่ย ที่พาเวียนว่ายตายเกิดมาแล้ว เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมาเจอคนด้วยกัน นะ เจอคนด้วยกันหลายๆอย่างก็คนก็มีความโลภความโกรธความหลงอีก เราก็โลภก็โกรธก็หลง นะ จิตที่มาเกิดก็มีความโลภโกรธหลงอีกนี่โลภโกรธหลงมารวมกันมากๆก็จะยิ่งจะหลงกันไปมากหาทางออก นะไม่เจอ พระพุทธเจ้านี่พระองค์ก็ทรงหาทางออกเพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นความทุกข์มากเลย นะพระองค์อยู่สุขสบายมากในพระราชวัง แต่มาทอดพระเนตรแล้วเห็นคนแก่คนเจ็บ คนตาย เฮ้สิ่งเหล่านี้มันไม่น่าจะมีกับเราเลยนะ เรามีความสุขทุกอย่างแล้ว นะแต่เราจะต้องมาแก่มาเจ็บมาตายอย่างนี้เนี่ยโอ้มันทุกข์ใหญ่หลวงมากนักเลย นะเนี่ยพระองค์ก็จะหาทางออก หาทางออกจากทุกข์เหมือนกันนะ <coughs> หาทางออกจากความทุกข์ทั้งหลาย แล้วพระองค์เรามาศึกษา เรื่องของสมาธิ นะเรื่องของฌานสมาธิอย่างหนึ่งก็คือเพ่งให้เป็นความสงบอย่างเดียว และคิดว่าความสงบนั้นที่ดิ่งลึก สงบแล้วจะพ้นจากทุกข์ได้ ก็ไปศึกษากับท่านอาราธดาบสอุทกดาบส สมาธิขั้นสูง แต่ก็ยังไม่หมดกิเลสกิเลสถูกข่มเอาไว้ คราวนี้พระองค์เป็นพระสยัมภูผู้รู้เองเนี่ยพระองค์ก็สร้างบารมีมาก็ต้องไปหาทางออกเอง ไปบำเพ็ญทุกขริยาที่ดงคสิริ การบำเพ็ญทุกข์ของพระพุทธเจ้านี้ไม่มีผู้ใดจะบำเพ็ญได้มากกว่านี้แล้ว นะมากกว่านี้ก็ต้องตายแน่นอนสลบไปถึง3 ครั้ง นะ แต่ว่าอยู่ด้วยฌานสมาบัติด้วยบารมี อันนี้พระองค์ก็พยายามหาทางออกนั่นเองออกจากกองทุกข์ ออกจากอวิชชาตาข่ายคือความหลงเนี่ย นะมันหลงอย่างยิ่งแล้วเนี่ย มันดักสัตว์เอาไว้ทั้งหมดนั่นแหละ ข่ายแห่งความหลง จะเสมอด้วยโมหะนั้นไม่มี นะเพราะโมหะนั้นเป็นข่ายที่ใหญ่มาก ดักสัตว์โลกทั้งหลายเอาไว้ทั้งหมดเลย นะตั้งแต่ว่ารูปพระพรหมอรูปพระพรหม นะเทวดามนุษย์ลงไปอบายภูมินี่ข่ายแห่งโมหะมันคุมไว้หมดเลย ออกไม่ได้ ออกจากข่ายแห่งโมหะนี่ไม่ได้ ออกจากทุกข์ไม่ได้อวิชชาก็พาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็จะมาเจอทุกข์อย่างนี้ ในสมัยนี้ก็ 2,551 ปีหลังพุทธกาลแล้ว นะคนก็มีศีลธรรมก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะอีก100 ปีก็จะวุ่นวายไปมากเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะก็เรียกว่าถึงความเสื่อม นะก็มาถึงใน หมู่ชนของโลกเพราะเราก็จะต้องมามีธรรมะให้มากทีเดียว นะธรรมะให้มากทีเดียว เราก็ต้องมีปัญญา ผู้มีปัญญานี้เมื่อได้รับรู้อะไรแล้วก็ต้องพิจารณาฟังรับฟังไว้ก่อน อย่าเพิ่งเชื่อ เราต้องใช้สูตรของพระสารีบุตรนั่นแหละ พระพุทธเจ้านะ เป็นบุคคลที่เราน่าจะเชื่อถือมากที่สุดแล้ว เพราะพระองค์ไม่มีกิเลส มีจิตที่บริสุทธิ์ พระองค์ก็เทศสอน นะเรื่องนะ ความเชื่อนี้ นะอย่าไปเชื่อเพราะว่า เรานี้คนนี้เป็นอาจารย์ของเรา นะอย่าไปเชื่อว่าคนนี้เป็นที่น่าเคารพนับถือ อย่างนี้เป็นต้น นะมีเหตุมีผล ระดับหนึ่งแต่ก็ให้เชื่อโดยการที่เราต้องมาไต่ตองพิจารณาซะก่อน ค่อยเชื่อ นะค่อยเชื่อพระพุทธเจ้าก็เทศในเรื่องนี้แหละเทศจบก็ไปถามพระสารีบุตร นะพระสารีบุตรเธอเชื่อไหมที่พระตถาคตเนี่ย สอนวันนี้ พระสารีบุตรเถระเจ้าก็บอกว่ายังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ โอ้ภาคละสาวกเบื้องขวานะ พระพุทธเจ้าเทศจบบอกไม่เชื่อ ทำไมเธอไม่เชื่อพระองค์ครับองค์ต้องไปไต่ตองก่อน เพราะไปเชื่อง่ายๆไม่ได้มันจะหลงไป เป็นคนไม่มีปัญญาไปนะไปเชื่อแล้วหลงแล้ว แก้ไขได้ยากไปจะไปติดข่ายโมหะ ตัวเราก็หลงอวิชชาของตัวเราแล้ว เราก็จะไปหลงความเชื่อของอวิชชาของคนอื่นอีกก็ต้องพิจารณาแล้วก่อน ให้ท่องแท้แล้วก่อนว่าคนในโลกเกิดขึ้นมาเนี่ย นะ ทุกคนก็จะรักตัวรักตนเท่านั้นเอง นะ บางคนก็จะรักคนอื่นก็รักอยู่แต่ว่าจะรักตัวรักตนนี่มากที่สุดละความรักเสมอด้วยตนนั้นนะไม่มี มันก็มีรักในตัวตนนี่มาก มีเรามีของของเรามีพวกของเราเกิดขึ้นมา ถ้าเป็นอย่างนี้ทางออกหาไม่เจอ ทางออกหาไม่เจอแล้วแต่พระพุทธเจ้าทรงหาทางออกได้แล้ว จากวัฏสงสารก็คือแก้ปมของชีวิต นะชีวิตที่มันมีปมชีวิตที่ติดกันอยู่นี้ก็คือมีเรา นะมีเรามีของของเรามีพวกของเราขึ้นมานั่นแหละ มันก็เป็นปมของชีวิตปมของอยู่ในจิตใจแก้ไม่ได้ ก็จะเป็นทุกข์เรื่อยไป นะบางครั้งเราก็ชอบใจบางครั้งเราก็ไม่ชอบใจ เกิดจากอวิชชาตัณหาอุปทาน นะและตัณหาเนี่ย หนึ่งกามตัณหา ความเพลิดเพลินยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ภาวะตัณหา ความอยากมีอยากเป็น อยากมีอยากเป็นเรื่อยๆขึ้นไปก็เป็นตัณหาอีก วิภาวะตัณหา ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนี่ก็เป็นตัณหาอีกแล้ว นะบางทีเราอยากจะได้สิ่งนี้ ไม่อยากจะได้สิ่งนั้น บางทีเราได้มาสิ่งนี้ไม่ถูกใจ เราก็ไม่ชอบแต่ว่าเราก็อยากจะได้อีกสิ่งหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นตัณหาทั้งนั้นได้สิ่งที่ถูกใจมาแล้วก็มีภาวะตัณหาอยากจะได้มากๆขึ้นไปอีก เมื่อสิ่งนั้นมันพลัดพรากจากกันไปก็เกิด วิภาวะตัณหานะความไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย เกิดขึ้นมาอย่างนี้แต่ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นนี่ก็ดีแต่ถ้าคนเดียว ก็ทุกข์เฉพาะคนเดียวถ้ามากๆกันขึ้นมารวมกันแล้วก็เป็นทุกข์กันมากมากขึ้นปมแห่งชีวิตมันก็มีมากขึ้นกลายเป็นจากปมเล็กก็กลายเป็นปมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะก็แก้ไม่ได้เลยหาทางออกไม่เจอ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า วัฏฏะสงสารนั้นยาวนานนี่พระองค์ก็ยังแก้ได้หาทางออกได้ โดยการ นะพิจารณาอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วก็ตัด ละอวิชชาตัณหาอุปทานได้ นะจิตบริสุทธิ์หลุดพ้น พระองค์ก็มาสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายเวไนยสัตว์ ว่าถ้าจะให้แก้ปมของชีวิตนั้นนะก็ให้มาพิจารณาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไป เป็นธรรมดาแล้วก็มาพิจารณานะให้เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวางใจให้เราเป็นกลางๆปฏิบัติอยู่ในทางสายกลางเพราะอะไรล่ะ ถ้าเรายินดีพอใจก็เป็นกามาสุขัลลิกานุโยโค ถ้าเราไม่ชอบใจก็จะเป็นอัตตกิลมถานุโยโค ทางทั้งสองนี้เป็นทางที่ไม่สงบ อัตตกิลมัฏฐานโยโคก็เป็นการทรมานเกินไป นะมีการบีบคั้นมากเกินไป ก็ไม่สงบวุ่นวาย กามาสุขานิการนิโยโคเพลิดเพลินยินดีมากเกินไป นะพอใจมากเกินไปแล้วไม่อยู่ในศีลธรรม เกิดการกินการโกงก็ได้ข้อลาดบังหลวงก็ได้หลายๆอย่างนี่แหละ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ใช่ทางสายกลางก็เป็นเหตุให้เกิดอัตตกิลมัฏฐานโยโคขึ้นมา ทั้งสองนี้ไม่ใช่ทางที่จะสงบ พระพุทธเจ้าก็สอนมาทางจะสงบนั้นต้องอริยมรรคมีองค์8ทางที่ออกไปจากข้าศึกเพราะฉะนั้นเรานี้นะก็ต้องมาพิจารณา เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องผลิภัณฑ์รู้ธรรมลมด้วยใจ บางทีมันวุ่นวายมากเกินไปรับรู้อะไรแล้วมันวุ่นวายมากเกินไปแล้วไม่สงบ จะได้มาทางนี้มันไม่สงบนะ เป็นทางแห่งความวุ่นวายเป็นทางแห่งที่เราจะดึงเราไปสู่ อบายภูมิ เป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้นี่ต้องระมัดระวังในจิตใจของเราให้ดีทางกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดีต้องประกอบไปด้วยเมตตาอยู่เสมอ ถ้าต่างคนหรือว่าทุกๆคนทำอย่างนี้ ก็ทุกปัญหาก็มีทางออกเพราะว่าจะต้องมีคนที่มีความเสียสละ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน นะจึงว่าทิฏฐิก็คือความเห็น มานะก็คือความยึดถือ ทิฏฐินี้มันก็ต้องมีความเห็นทุกคนก็ต้องมี นะมีความเห็นกันทั้งนั้นแหละแต่มานะเกิดตัวเกิดตนเกิดความยึดถือเกิดความไม่ยอมขึ้นมาแล้วนั่นเกิดปัญหาอันใหญ่หลวงขึ้นมานะปัญหาน้อยๆก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ฆ่ากันก็ได้ ทุบตีกันก็ได้นะทำร้ายกันก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดจากอวิชชาตัณหาอุปทาน เกิดโทสะเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมานี่เองพระเจ้าจึงสอน หนทางออกจากปัญหาทั้งหลายให้มาปฏิบัติในธรรมะ คือศีลสมาธิและก็ปัญญานะไม่จะปัญญาศีลสมาธิสมาธิศีลปัญญาสมาธิปัญญาศีลอะไรก็ตามรวมกันเข้ามาแล้วก็เป็นอริยมรรค มีองค์8ประการอริยมรรคมีองค์8นี่มันจะแก้ปัญหาในชีวิตเราได้ นะก็คือพิจารณาไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนเราเข้าไม่มีปล่อยวางไปเลยวัตถุสิ่งของในโลกแล้วก็ปล่อยวางไปแล้ว ไม่ยึดไม่ถือเพราะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นแหละ สิ่งที่เราจะชอบใจ ท่วมโลกนี้มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาผูกก่อนลงไปเราก็ต้องตายเราจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากมายเลยนะก็ให้พิจารณาอย่างนี้ก็คือเป็นทาง ที่จะสงบระงับ นะจากความวุ่นวายทั้งหลายก็ขอให้เราได้พยายามพิจารณาและก็ปฏิบัติ นะศึกษารับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วประมวลลงมาแล้วก็ มันก็สำคัญอยู่แต่ความปล่อยวางในใจของเราสำคัญกว่า ปล่อยวางตัวเราของเราตัวตนตัวเขาออกไปนะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าทำใจให้ว่างก็คือตทังควิมุตติหลุดพ้นก็คือเป็นนิพพานก็จะมีความเย็นเพราะฉะนั้นเราต้องการความเย็น เราก็จะต้องพยายามปฏิบัติ พูดให้ดี ทำให้ดีคิดให้ดี นะก็จะเย็น หลวงปู่เกษมเขมโก ที่นู่นสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปางท่านมี ธรรมะให้เราได้คิดพิจารณาว่า นะ ความคิดเนี่ยคิดให้เย็น คิดให้ดีก็เย็น นะถ้าคิดไม่เป็นก็เย็นสบาย เห็นไหมทุกวันนี้ไอ้ที่มันร้อนกันทุกวันเนี่ยก็คือว่ามันคิดเป็น นะคิดจะเป็นนั่นเป็นนี่คิดจะอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้คิดต้องการอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็คือคิดเป็นทั้งนั้นแหละ นะคิดคือมีตัวเรามีของเราคิดเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นพวกเราพวกเขาคิดเป็นอย่างนั้นแหละมันก็เลยวุ่นวายจนทุกวันนี้คือคิดเป็น นะ มันคิดเป็นอยู่แต่ว่าคิดไม่เป็น ทำไม่ถูกต้องในธรรมะแต่ถ้าคิดไม่เป็นล่ะ คิดไม่เป็นมันก็เย็นสบายท่านว่าไงนะ คิดไม่เป็นคือไม่เป็นอะไร นะไม่เป็นอะไรไม่เอาอะไรไม่เป็นตัวเราไม่เป็นตัวเขาคิดไม่เป็นอะไรทั้งนั้นแหละนะจะเย็นสบายก็คือนิพพาน แต่เมื่อเราจะต้องอยู่ในโลก เราก็ต้องคิดให้มันดี ทำให้มันดีพูดให้มันดี นะแล้วก็ปล่อยวางก็คิดไม่เป็นเมื่อทำแล้วเราจะมีลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เราก็ปล่อยวางแต่ว่าคนเรานี่นะเกิดขึ้นมาแล้วบางคน มีอวิชชา คิดเนี่ยคิดเป็นอย่างเดียวเมื่อคิดเป็นแล้วก็ชวนคนอื่นให้คิดประเป็นอย่างตัวเองด้วย มาชวนคนอื่นคิดเป็นอย่างตัวเองด้วยมากเข้ามากเข้าก็วุ่นวายกันขึ้นมาได้ต่างคนต่างก็เป็นฝ่ายนี้ก็เป็นฝ่ายนั้นก็เป็นมันก็จะวุ่นวายกันขึ้นมาวุ่นวายมากๆเขาแล้วอ้าวเป็นมากๆอันดับแรกเป็นแต่ความคิดต่อไปเป็นการกระทำด้วยต่อไปก็ถือมีดถือไม้ถือปืนถืออะไรกันขึ้นมา เกิดวุ่นวายเดือดร้อนก็เพราะว่าคนเหล่านั้นคิดเป็นอย่างเดียว นะครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าคิดไม่ให้เป็น พระพุทธเจ้าก็สอนว่าคิดให้ละตัวละตนไม่ให้เป็นอะไรให้ปล่อยวางซะคนเราเกิดขึ้นมาก็ตายอย่างนี้เป็นต้นให้เราก็ได้พิจารณาในสภาวะทั้งหลายที่เรารับรู้เข้ามาแล้วก็ปล่อยวางความรู้สึกมุ่งจิตใจของเราให้บริสุทธิ์หลุดพ้นถึงนิพพานนั่นเองเราก็จะมีความสุขความเจริญถ้าไม่ถึงนิพพานก็ยังได้สวรรค์สมบัติ ได้พรหมสมบัติได้มนุษย์สมบัติเอาไว้ก่อนรักษากายวาจาให้ตรงกับคำสอนขององค์ของพระชินวรเราก็จะไปในทางที่จะสงบร่มเย็นก็ขอให้เจริญทุกการทุกท่านเถิด